สวัสดีครับ เราคืออุดรอุปกรณ์ เดี๋ยวนี้เลื่อยยนต์จีนขายดี เหตุผลคือราคาไม่แพง และใช้งานดี หากข้อเสียและข้อดีของผลิตภัณฑ์จีน คือการผลิตในจำนวนมาก บ่อยครั้งลูกค้าของเราจะเจอปัญหามาจากอะไหล่ที่ไม่มาตรฐาน หรือการประกอบที่ไม่ถูกต้อง ข้อดี ปัญหาส่วนใหญ่เราจะซ่อมได้ และวันนี้ร้านอุดรอุปกรณ์จะสอนวิธี
You're looking real nice. We'll love to chat right now before I get high.
หลักๆ จะมี 3 ปัญหาที่ลูกค้ามักจะเจอบ่อยที่สุด ปัญหาคือผู้ผลิตปรับคาร์บูเรเตอร์ไม่ถูกต้อง ปัญหาที่ 2 คือผ้าปั๊มหรือไดอะแฟรมไม่ทำงาน ปัญหาที่ 3 คือเครื่องยนต์เราทำงานร้อนตลอด หรือไม่ยอมติด เพราะขั้วไฟประกอบไม่ถูก เราเริ่มจากปรับคาร์บูเรเตอร์นะครับ อันนี้จะเจอบ่อย เพราะผู้ผลิตตั้งใจให้แรงม้าต่ำ สำหรับเลื่อยเครื่องเล็กๆ ที่ขายทั่วๆ ไป กฎหมายกำหนดให้แรงม้าไม่เกิน 1 แรง ร้านอุดรอุปกรณ์ไม่แนะนำให้ลูกค้าปรับตรงนี้ ถ้าเหตุผลแค่ต้องการแรงม้าสูง ยกเว้นเรามีปัญหากับแรงม้าตก หรือเครื่องยนต์สะดุด คาร์บูเรเตอร์เราจะมี 3 จุดที่สามารถปรับได้ รูบนไว้ปรับอากาศ หรือรอบตอนไม่ได้เร่งเครื่อง เขาจะเรียกรู idle ถ้ามองลงไปอีกนิดหนึ่ง จะมีสองรูคู่กัน ข้างซ้ายเป็นรู L อันนี้ไว้ปรับการเร่งของเครื่อง รูขวาหรือรู H อันนี้สามารถปรับรอบสูงสุดของเครื่อง หรือแรงม้าสูงสุด แนะนำปรับจุดที่มีปัญหาแค่นั้นนะครับ เราเริ่มจากรู L นะครับ ความจริงเราต้องแนะนำให้ลูกค้าดูในคู่มือของเลื่อยเครื่องก่อน เพราะผู้ผลิตจะแนะนำประมาณที่เราต้องปรับ ตัวอย่างเช่น เลื่อยเครื่อง 5200 จะแนะนำเท่านี้ หมุนน็อตรู L เข้าจนสุด หมุนออกหนึ่งรอบเต็ม และอีก 1 ส่วน 4 ไม่จำเป็นสตาร์ทเครื่องนะครับ เพราะผู้ผลิตจะตั้งแบบนี้ก่อนจะส่งออก ถ้าตอนเราผสมสองที เรากะเอา หรือใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเก่าบ่อยครั้ง แนะนำหมุนออกอีกนิดหน่อย ถ้าต้องการปรับเองก็ได้นะครับ สตาร์ทเครื่อง อุ่นเครื่องก่อน เร่งเบาๆ 2 นาที ถอดฝาครอบอากาศ กรองอากาศ และมองข้างใน ทีนี้เร่งแป๊บหนึ่งและปล่อย ทำประมาณสองสามครั้ง ถ้าเราสังเกตว่ามีการล่าช้าหรือการสะดุดตอนรอบกำลังวิ่งขึ้น ถ้าเป็นเครื่องยนต์ใหม่ ส่วนใหญ่น้ำมันเชื้อเพลิงจะเยอะเกิน แนะนำหมุนน็อตรู L เข้าไปสักนิด ซ้ำจนเครื่องยนต์เราทำงานปกติ ไม่มีการสะดุด ต่อไปเราไปปรับรู idle นะครับ อันนี้จะง่ายกว่า เพราะจะมีสองหน้าที่ หน้าที่แรกคือลดรอบของเครื่องยนต์ เหตุผลคือให้เครื่องยนต์เรามีเวลาพัก หน้าที่ที่สองคือหยุดโซ่ที่หมุนเอง วิธีปรับคือคลายน็อต idle ออก ระวังนะครับ ถ้ามากเกิน เครื่องยนต์เราจะติดยากตอนอากาศเย็น และจะมีเสียงสะดุดคล้ายๆ เครื่องสี่จังหวะ ต่อไปเราไปปรับรู H อีกครั้ง คู่มือจะแนะนำให้เราหมุนน็อตเข้าไปสุด และหมุนออกหนึ่งรอบเต็ม และอีกครึ่งรอบ ถ้าเราต้องการปรับเอง วิธีทำคือ สตาร์ทเครื่อง อุ่นเครื่อง เร่งเบาๆ 2 นาที เอาเครื่องยนต์เราไปตัดไม้ ตอนโซ่เราสัมผัสไม้ สังเกตว่ามีแรงตกไหม ถ้าใช่ ส่วนใหญ่สาเหตุคือน้ำมันเยอะเกิน ปรับเข้านิดเดียว และตัดไม้อีกครั้ง ปรับเข้าอีกครั้ง ทำจนแรงม้าไม่ตก ระวังตอนปรับนะครับ ถ้ามากเกิน เสื้อสูบและลูกสูบเราจะมีโอกาสติด อันนี้วิธีปรับคาร์บูเรเตอร์ของเครื่องยนต์ใหม่ ถ้าปรับคาร์บูเรเตอร์เอง แนะนำกลับไปเปรียบเทียบกับคู่มือ ถ้าส่วนต่างมากกว่าครึ่งรอบ แนะนำกลับไปปรับใหม่ ปัญหาที่สองที่มักจะเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ใหม่ คือไดอะแฟรมแข็ง หรือผ้าปั๊มแข็ง ผ้าปั๊มอยู่ในคาร์บูเรเตอร์ หน้าที่คือดูดน้ำมันเชื้อเพลิงจากถังน้ำมันเข้าไปคาร์บูเรเตอร์ เพื่อจะจ่ายออกเข้าไปเครื่องยนต์ ผ้าปั๊มแข็งจะเกิดขึ้นบ่อย ถ้าผู้ผลิตหรือผู้แทนใช้แก๊สโซฮอล์ลองเครื่องยนต์ก่อนจะส่งออก เครื่องยนต์จีนจะแสดงอาการถ้าแก๊สโซฮอล์เก่าค้างในคาร์บูเรเตอร์เกินเดือนหนึ่ง วิธีสังเกตคือติดเครื่องยนต์ ครั้งนี้ไม่ต้องอุ่นเครื่อง กดและปล่อยคันเร่งทันที 4-5 ครั้ง ถ้าเครื่องยนต์เรามีปัญหากับผ้าปั๊มจริง จะมีเสียงวูบวูบ แรงม้าก็จะตกทันที ที่แปลกคือ ถ้าเครื่องยนต์มีเวลาอุ่น เสียงจะหายไป หากปัญหาไม่ได้หายด้วยนะครับ จะมีวิธีเดียวแก้ไข คือเปลี่ยนผ้าปั๊มในคาร์บูเรเตอร์ออก ถ้าเครื่องเรายังติดยาก หรือต้องจูนหรือปรับบ่อย แนะนำเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ใหม่ ถ้าเราซื้อเครื่องยนต์กับอุดรอุปกรณ์ และโทรมาภายในสัปดาห์แรก เราจะส่งคาร์บูเรเตอร์ใหม่ไปแลกเปลี่ยน ไม่คิดตังค์เพิ่มนะครับ ถ้าอยากรู้วิธีเปลี่ยนผ้าปั๊ม สามารถดูในวิดีโอเก่าของเรานะครับ ค้นหาอุดรอุปกรณ์ใน YouTube และหาวิดีโอเก่า ปัญหาที่สามที่เรามักจะเจอในเลื่อยยนต์ใหม่ คือปัญหาเกิดขึ้นกับการประกอบขั้วไฟไม่ถูกต้อง อาการคือเครื่องยนต์จะสตาร์ทง่าย ทำงานดี ตัดไม้ดี ถ้าเราพักหรือหยุดเครื่องเพราะจะเติมน้ำมัน เครื่องยนต์เราไม่ยอมสตาร์ทอีกที หล่อน้ำมันก็ไม่ได้ผล หากถ้าเรารอสักครึ่งชั่วโมง เครื่องยนต์เราจะสตาร์ทปกติ และทำงานปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และจะแสดงอาการตอนร้อนอย่างเดียว สาเหตุคือขั้วไฟจีนบางตัวจะทำงานร้อนเร็ว วิธีแก้ไขคือขยายช่องระหว่างจานไฟกับขั้วไฟ อันนี้จะทำให้ขั้วไฟทำงานเย็นขึ้น ข้อเสียจะทำให้เขม่าในลูกสูบเพิ่มขึ้น ต่อไปผมจะสอนวิธีขยายช่องระหว่างจานไฟกับขั้วไฟ ถอดฝาครอบสตาร์ทและฝาสีดำ ก่อนเราจะถอดขั้วไฟ ต้องระวังนะครับ ถ้าเราเจอขั้วไฟที่มีน็อตสีเทาสองตัว ห้ามถอดนะครับ เพราะบ่อยครั้งน็อตสีเทาจะหักคา ถ้าขั้วไฟเรามีน็อตสีดำ ทำต่อได้ ใช้ประแจหกเหลี่ยม 4 มิลถอด หลังจากได้ยินเสียงแตก ไม่ต้องถอดออกได้นะครับ แค่หมุนออกประมาณหนึ่งหรือสองรอบ สังเกตว่าขั้วไฟขยับออกได้ไหม ผู้ผลิตจะแนะนำให้เราใช้น้ำบัตรที่มีขนาดปกติ 0.4 มิล ถ้าเลื่อยยนต์ใหม่เรามีปัญหาร้อนและไม่ติด แนะนำสอดกระดาษระหว่างกลางจานไฟกับขั้วไฟ ที่มีความหนาประมาณ 0.8 ถึง 1 มิล ถ้าช่องมากเกิน เครื่องจะไม่ติด จานไฟจะมีแม่เหล็ก หมุนจนแม่เหล็กชี้ไปที่ขั้วไฟ ถ้าเครื่องยนต์เราทำงานปกติแต่แรก ไม่จำเป็นปรับขั้วไฟ ทีนี้ขันน็อตกลับนะครับ ให้ตึงมือก็พอนะครับ ถอดกระดาษออก และหมุนแม่เหล็กในจานไฟไปที่ขั้วไฟอีกครั้ง จะเห็นว่าช่องกว้างขึ้น ก่อนประกอบฝาครอบสตาร์ท สังเกตสายไฟมาจากขั้วไฟ ห้ามให้สัมผัสเสื้อสูบนะครับ สุดท้ายประกอบฝาครอบทุกอย่างกลับเหมือนเดิม สตาร์ทเครื่องเรา อุ่นเครื่อง เร่งเบาๆ ประมาณ 2 นาที ลองเอาไปตัดไม้ดู รับรองว่าวิธีนี้จะช่วยได้ ถ้าเครื่องเราใช้ไปหลายเดือนแล้ว และไม่ได้มีปัญหาแต่แรก วิธีนี้อาจจะไม่ช่วย เพราะการผลิตของผลิตภัณฑ์จีนไม่แน่นอนนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ วิดีโอนี้ใช้แก้ไขปัญหากับเลื่อยเครื่องใหม่แกะกล่องนะครับ เลื่อยเครื่องเราอาจจะมีปัญหาที่ไม่ได้อยู่ในวิดีโอนี้ ถ้าอยากให้อุดรอุปกรณ์แนะนำวิธีแก้ไข โทรมา 042 22 3135 หรือทักมาใน Messenger หรือ Line ได้ เราคืออุดรอุปกรณ์ หวังว่าจะเจอกันอีกนะครับ
Nice. We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July.